เอาล่ะนะพี่สาวน้องสาวก็มาต่อกันในความเดิมตอนที่แล้วเนาะในความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่นายเอกก็ชักชวนไอ้ผมแดงอ่ะหรือว่าไอ้เจิงเจียเนี่ยให้มามีซี่มีเซิงกันเพราะว่านายเอกนางอยากจะเป็นไกด์ tier S ไงอีผมแดงอะด้วยความที่มันก็เป็นคนขี้หงีขี้หื่นอยู่แล้วเนาะก็เลยประสบผลสำเร็จว่ะนายเอกกับไอ้ผมแดงเนี่ยก็ได้มีซี่มีเซิงกันซึ่งก็ขอไม่อธิบายรายละเอียดแล้วกันเนาะเพราะทั้งสองคนเนี่ย เย่กันมาโกะกันแบบรุนแรงมากๆเลยนายเอกก็คือช้ำในจ้า ก็หลังจากทำกันประมาณ3รอบเนาะในตอนกลางคืนตื่นเช้าขึ้นมานายเอกเนี่ยก็เลยมาทดสอบพลังว่าพลังเนี่ยกลับมาไหมปรากฏว่าพลังมันกลับมาแค่นิดเดียวเองอะนายเอกแทบจะไม่รู้สึกถึงพลังของไกด์ tier S เลยนายเอกมันก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่แบบนางรู้สึกนะแต่มันไม่ได้มาแบบเต็มร้อยอะคือมันเกิดอะไรขึ้นวะ เจิงเจียเนี่ยมันก็เลยถามว่าคนพี่อะกำลังใช้พลังหรอใช้เลยสิผมรู้สึกดีมากเลยแล้วมันก็ไปกอดนายเอกเนาะนายเอกที่เห็นว่ามันไม่สำลิดผลน่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยอีเด็กคนนี้ไร้ประโยชน์นางก็เลยเขี่ยทิ้งเลยจ้าซึ่งนางก็เลยทำให้เจิงเจียแบบเป็นงงเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นวะอยู่ดีๆคนพี่ก็มาทุบมาตีในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังหยอกกำลังตีกันเนาะก็มีโทรศัพท์เนี่ยเข้ามาไอ้นายเอกเนี่ยก็ไปรับก็ปรากฏว่าคนที่โทรเข้ามาเนี่ยคือเจิงเหยียนเจิงเหยียนก็คือไอ้แฝดผมดำนั่นแหละไอ้แฝดผมดำอ่ะมันได้สติแล้วไงตอนเนี้ยแล้วมันเหมือนอยากจะขอโทษนายเอกไอ้ผมแดงมันก็แอบฟังด้วยเนาะนายเอกก็เลยถามว่ามีอะไรหรอไอ้ผมดำเนี่ยก็เลยนัดให้มากินกับข้าวที่บ้านในวันนี้เพราะว่าผมเนี่ยมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ นายเอกที่ดีนะก็พอจะเข้าใจเด็กมันคงจะอยากขอโทษนายเอกมันก็เลยตอบตกลงเย็นนี้เจอกันไอ้ผมแดงเนี่ยมันก็อยากจะไปด้วยแต่นายเอกก็บอกว่านายไปไม่ได้หรอกนะ ผมแดงมันก็งงทำไมนั่นน้องผมผมอยากไปใครห้ามได้ นายเอกมันก็เลยบอกว่าเขาอยากจะสารภาพกับฉันว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดถ้านายไปนายคิดว่าเขาจะขอโทษเหรอนายก็น่าจะรู้นี่ว่าน้องนายซึนขนาดไหนเพราะฉะนั้นฉันจะไปแค่คนเดียวพอไอ้ผมแดงเนี่ยมันนะก็เลยไปมองหน้านายเอกเนาะมันนะก็คิดในใจว่าตอนเนี้ยมันกับนายเอกเป็นอะไรกันแน่มันนะก็เลยเอามือนายเอกมาจูบแล้วก็ถามนายเอกไปตรงๆแล้วว่าพวกเราอะคืออะไรเหรอนายเอกด้วยความที่มันเหนื่อยเนาะเพราะว่าเมื่อคืนก็คือระบมหนักมากๆเลยแล้วไอ้ผมแดงนี่ก็แบบไร้ประโยชน์อะนางก็เลยแบบตอบส่งๆอะแบบอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยไอ้ผมแดงมันก็ไม่ยอมไอ้ผมแดงมันก็ไปกัดมือเพราะว่ามันจะให้ตอบให้ได้ไงว่าแบบคืออะไรสรุปนายเอกก็ไม่ตอบจ้าอีผมแดงก็ไม่รู้ว่าตัวเองคือสถานะอะไรสม พอก็ตัดมาที่นายเอกก็มาตรวจร่างกายเนาะอีตาผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเพื่อนอ่ะก็ไปเช็คสถานะของไกด์นายเอกปรากฏว่านายเอกเนี่ยตอนนี้สถานะไม่ใช่ดีไม่ใช่เอสนะแต่เป็นสถานะกำกวมเพื่อนนางก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมสถานะของนายมาถึงกำกวมอะไรแบบนี้ นายเอกก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆตอนนี้คือปวดตูดมากๆเลยนายเอกก็เลยถามเพื่อนเนาะว่าแบบมียาแบบแก้อักเสบที่รูไหมเพื่อนมันก็เลยถามแก้อักเสบที่รูเหรอนายไปโดนใครมาใหญ่จนถึงกับขั้นจะต้องใช้ยาแก้อักเสบเลยเหรอปกติก็เห็นรับได้ตลอดนายเอกมันก็เลยแบบเงียบๆไปเนาะ สักพักนึงเนี่ยไอ้เจิงเหยียนก็ทักมาว่าพี่อยู่ไหนหรอตอนเนี้ยผมอยู่ที่คอนโดแล้วนะถ้าพี่จะมาพี่ก็มาได้เลยนายเอกก็เลยบอกกับเพื่อนงั้นเดี๋ยวฉันไปหาน้องชายก่อนแล้วกันนะ อีเพื่อนนั่นก็เริ่มสงสัยแล้วว่านายเอกเนี่ยแอบไปเยี่ยมมารุโกะกับพวกเด็กแฝดนั่นหรือเปล่า ภาพก็ตัดมาที่นายเอกที่ก็มาที่คอนโดของไอ้เจ้าผมดำแล้วเนาะไอ้ผมดำเนี่ยก็ลงไปรับนายเอกเนี่ยก็ทำตัวเลิ่กลั่กลอกแลกแบบแปลกๆอ่ะไอ้ผมดำอ่ะมันก็เลยถามเนาะว่าพี่อยากกินชาไหมเดี๋ยวผมจะลงไปซื้อให้นายเอกก็เลยแบบอ๋ออยากกินเหมือนกันเอาอะไรก็ได้นะนายลงไปก่อนเลยก็ได้ว่าแต่ห้องน้ำนายอยู่ไหนเหรอฉันขอเข้าห้องน้ำได้ไหม ไอ้ผมดำเนี่ยก็เลยบอกเนาะว่าห้องน้ำเนี่ยอยู่ด้านขวานายเอกมันก็ไปเข้าห้องน้ำพอนายเอกมันเข้าห้องน้ำเนี่ยชีก็รีบปลดกระดุมเลยจ้าแล้วชีเนี่ยก็เช็ครูตัวเองปรากฏว่าตอนนี้รูของนายเอกมันบวมหนักมากๆทุกคน แล้วนายเอกก็รู้สึกเจ็บอะนายเอกมันก็เลยแบบไป <laughs> ส่องกระจกเช็ครูตัวเองอะนายเอกมันก็เลยเครียดเนาะแบบทำยังไงดีคือแบบถ้าขยับตัวบ่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งเจ็บมันจะยิ่งเสียดสีไงนายเอกเนี่ยมันก็เลยแบบมีไอเดียได้เนาะนางก็เหลือบไปเห็นว่าห้องน้ำของไอเจิงเหยียนอะมันมีโลชั่นนายเอกก็เลยกะว่าจะล้างรูแล้วก็เอาโลชั่นเนี่ย warm ให้มันไม่รู้สึกเจ็บนายเอกเนี่ยก็ไปทางขาแล้วก็แบบเอาโลชั่นทารูในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังทารูแบบเสียวปีเสียวปีเนาะพอนางหันไปด้านขวาเนี่ยก็ปรากฏว่าอีเจิงเหยียนนะแอบดูอยู่ทุกคนคืองงเบ้อนายเอกมันก็ตกใจมันก็ช็อกเจิงเหยียนมันก็ช็อกเหมือนกันแบบนี่พี่ล้างรูที่ห้องน้ำของอื่นเหรออะไรอย่างเงี้ยเจิงเหยียนมันก็เลยถามเนาะแล้วว่าแต่พี่ล้างรูทำไมนายเอกมันก็เลยไล่ให้เจิงเหยียนออกไปเนาะคือจะมาดูทำไมเนี่ยอีเจิงเหยียนนะก็ปิดประตูแล้วก็ถามว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงต้องทำอะไรแบบนั้นด้วย นายเอกก็เลยบอกให้เจิงเหยียนไม่ต้องยุ่งหรอกเรื่องของผู้ใหญ่ ไอ้เจิงเหยียนมันก็เริ่มรู้สึกเครียดๆเนาะมันกลัวไงมันกลัวว่าเป็นแบบเป็นเพราะมันหรือเปล่าที่ทำให้พี่อะแบบมีอาการอะไรแบบนี้นางกลัวว่านายเอกจะมีแผลเป็นเพราะว่าการกระทำของมันในตอนนั้นไงไอ้เจิงเหยียนนะก็เลยขอโทษนายเอกเนาะอยู่ดีๆนายเอกเนี่ยก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วนายเอกเนี่ยก็กระโจนเข้าไปบีบปากเจิงเหยียนแบบงงๆแล้วก็ปล่อยสสารฟีโรโมนของตัวเองออกมาด้วยความที่นายเอกอ่ะเหมือนรู้จุดอ่อนของเจิงเหยียนแล้วว่าสสารไหนที่ทำให้เจิงเหยียนอ่ะเกิดอาการติดสัดนายเอกก็ใช้สสารนั้นอ่ะในการทำให้เจิงเหยียนอ่ะเกิดอาการติดสัดเว้ยนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุว่าทำไมนายเอกมันถึงเช็ครูตัวเองเพราะว่ามันน่าจะตั้งใจที่จะมามีซี่มีเซิงกับเจิงเหยียนแต่ด้วยความที่นายเอกก็รู้ไงว่าเจิงเหยียนมันเป็นคนซึนๆอ่ะถ้าแบบบางทีขออะไรไปตรงๆมันคงจะไม่ได้แบบมันคงจะไม่ได้ผลลัพธ์ออกมาแบบไอ้เจิงเจียนายเอกก็เลยต้องใช้วิธีนี้ก็คือทำให้น้องติดสัด ซึ่งมันก็ได้ผลตอนนี้เจิงเหยียนก็คือติดสัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มไม่ได้สติและเริ่มเบลอๆนายเอกเนี่ยก็เลยบอกไปน้องว่าฉันจะต้องมีอะไรกับนายขอโทษทีนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังนวดคลึงท่อนไม้ของไอ้ผมดำเนาะไอ้ผมดำเนี่ยมันก็ได้สติขึ้นมาเว้ยมันเนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีเพราะว่ามันไม่อยากทำมันไม่อยากทำให้พี่เจ็บตัวมันรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำไปเมื่อวานก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายแล้วมันไม่ควรจะทำมันก็วิ่งไปที่รถเนาะ <laughs> มันจะขับรถหนีคนพี่อ่ะ นายเอกเนี่ยก็เดินตามมานายเอกเนี่ยก็เลยลากน้องเนี่ยเข้าไปในรถแล้วก็มัดมือน้องเอาไว้แล้วก็บอกว่าวันนั้นฉันรู้สึกดีมากๆและฉันอยากทำกับนายอีกรอบนึงเรื่องเหยียนอะด้วยความที่ตอนนี้มันก็เบลอๆเนาะมันก็ได้สติครึ่งไม่ได้สติครึ่งอะมันก็เลยเหมือนกับว่าหลงไหลไปในคำพูดของไอ้คนพี่อะก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเหมือนจะทำอะไรกันในรถเนาะก็นายเอกเนี่ยจะทำกับอีเจิงเหยียนแล้วตัวเองจะได้กลายเป็นไกด์ tier S ไหมก็ต้องติดตามใน EP หน้านะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ย NOAH-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้า